สรุปง่ายๆ ความสัมพันธ์คืออะไร แล้วเราจะต้องตอบในรูปแบบไหนถึงจะถูกการประยุกต์ความสัมพันธ์ในรูปของผลคูณคาร์ทีเซียนทำอย่างไร คลิปนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ ในห้องเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยถ้าพี่สุ่มน้องๆมา ห้า คนผมว่าพี่สุ่มอ้ำฟ้าพลอยดิวแล้วก็โปเต้มานะ พี่ถามว่าน้องๆห้าคนนี้ได้คำถามที่สุดจะปวดหัวที่สุด โตขึ้นอยากเป็นอะไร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 คำถามโลกแตกนี้นะครับอ้ำเบิดกันเลยครับว่าเขาอยากเป็นยูทูบเบอร์ฟ้าก็บอกว่าโอ้หนูก็อยากเป็นหนูอยากเป็นนักวิชาการเวชสถิติพลอยบอกว่าอืมเขาเนี่ยอยากเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปดิวก็บอกว่าเขาก็อยากเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันแต่อาจจะเป็นคนละสายกับอ้ำนะและสุดท้ายครับโปเต้มาฉีกเลยก็คือเขาอยากเป็นวิศวกรควอนตัมเราจะเห็นได้ว่าน้องๆห้าคนนี้มีอาชีพที่อยากเป็นเนี่ยทั้งหมดสี่อาชีพโดยน้องๆแต่ละคนมีอาชีพที่อยากเป็นซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำกันบ้างนะครับโดยอาชีพที่น้องๆเลือกเนี่ยสรุปอีกทีนะอ้ำเป็นยูทูบเบอร์ฟ้าเป็นนักวิชาการสถิติพลอยอยากเป็นเทรดเดอร์ดิวก็อยากเป็นยูทูบเบอร์และโปเต้เป็นวิศวกรควอนตัมจบและนี่คือเรื่องของความสัมพันธ์การจับคู่ระหว่างสิ่งสองสิ่งที่มีความสัมพันธ์กันเขียนแทนด้วยคู่อันดับโดยที่เราดูตามตัวอย่างเนี้ยถ้าเรามีเซตของน้องๆซึ่งในอนาคตเนี่ยพี่จะเรียกมันว่าโดเมนแล้วกันนะและเซตของอาชีพที่น้องอยากจะเป็นอนาคตพี่จะเรียกมันว่า range นะครับน้องๆห้าคนนี้เป็นสมาชิกของเซตที่เป็นโดเมนหรือเป็นข้อมูลเข้าเราก็จะรู้ว่าน้องๆคนนั้นอยากเป็นอะไรต่อซึ่งก็คือเป็นข้อมูลออกหรือเป็น range ของเราครับและเมื่อทราบความสัมพันธ์นี้แล้วเรานำความสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยมาเขียนในรูปของคู่อันดับโดยที่สมาชิกตัวหน้าคือน้องๆหรือโดเมนและสมาชิกตัวหลังคืออาชีพหรือ range คู่อันดับทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเขียนเป็นเซตของสมาชิกเซตเซตนี้มันคือความสัมพันธ์นั่นเองครับสรุปให้เป็นภาษาคณิตศาสตร์อีกสักนิดหนึ่งนะกันครับความสัมพันธ์คือเซตของคู่อันดับซึ่งเกิดจากการจับคู่ระหว่างสองสิ่งที่มีความสัมพันธ์กันเขียนแทนได้ด้วยคู่อันดับโดยแต่ละคู่อันดับประกอบไปด้วยสมาชิกตัวหน้าโดเมนและสมาชิกตัวหลัง range นั่นเองครับเรียบร้อยครับในเรื่องของความสัมพันธ์ โอเคครับเมื่อกี้เรารู้แล้วครับว่าความสัมพันธ์คืออะไรต่อไปเรามาดูวิธีการสร้างความสัมพันธ์โดยประยุกต์ใช้ผลคูณคาร์ทีเซียนกันดูบ้างครับยกตัวอย่างสถานการณ์นี้นะเมื่อเรามีเซต A ซึ่งมีสมาชิกเป็นหนึ่ง สาม ห้าและเซต B ซึ่งมีสมาชิกเป็น เอ บี ครับเราต้องการหาผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B ในการสร้างผลคูณคาร์ทีเซียนนะครับหมายความว่าให้เราสร้างคู่อันดับขึ้นมาครับซึ่งคู่อันดับเนี้ยเกิดจากสมาชิกตัวหน้าเซต A จับคู่กับสมาชิกตัวหลังเซต B ทุกๆตัวครับสมาชิกตัวหน้าของ A เนี่ยก็มีหนึ่ง สาม ห้าถูกไหมเริ่มที่หนึ่งก่อนหนึ่งจะต้องจับคู่กับสมาชิกของ B ทุกๆตัวครับซึ่ง B มีสองตัวคือ A กับ B ถูกไหมเราจะได้เป็นคู่อันดับ หนึ่ง เอ แล้วก็ หนึ่ง บี ครับต่อไปครับสมาชิกของ A ตัวที่สองก็คือสามต้องจับคู่กับสมาชิก B ทุกตัวเราก็จะได้คู่อันดับ สาม เอ แล้วก็ สาม บี และสุดท้ายครับคือห้าจับคู่กับ B ก็จะได้เป็นคู่อันดับ ห้า เอ แล้วก็ ห้า บี เมื่อเราได้คู่อันดับทั้งหมดมาแล้วครับก็นำมาเขียนในรูปแบบของความสัมพันธ์ซึ่งก็คือเซตของคู่อันดับทั้งหมดที่เราได้มาครับจะได้ว่าผลคูณคาร์ทีเซียนของ A และ B เป็นสมาชิกที่มีคู่อันดับ หนึ่ง เอ หนึ่ง บี สาม เอ สาม บี ห้า เอ แล้วก็ ห้า บี นั่นเองครับจุดนี้จะต้องระวังนิดนึงนะครับหลายๆคนเนี่ยได้คู่อันดับมาเสร็จก็ตอบเลยอันนี้ไม่ถูกนะครับความสัมพันธ์จะต้องตอบในรูปของเซตที่มีคู่อันดับเป็นสมาชิกนั่นเองครับสรุปเป็นภาษาคณิตศาสตร์ให้อีกสักทีนะครับผลคูณคาร์ทีเซียนของเซต A และเซต B คือเซตของคู่อันดับ A B ทั้งหมดโดยที่ A เป็นสมาชิกของเซต A และ B เป็นสมาชิกของเซต B ครับเราสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ A คูณ B ได้นั่นเองครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มอีกสักข้อสองข้อแล้วกันครับจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะจงหา A คูณ B และ B คูณ A เมื่อกำหนดเซต A มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง และเซต B มีสมาชิกเป็น สาม หก เจ็ด เริ่มจาก A คูณ B ก่อนนะครับมันคือผลคูณคาร์ทีเซียนของเซต A และก็เซต B ถูกไหมเซต A มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง เริ่มที่ หนึ่ง ก่อน หนึ่ง ต้องจับคู่กับสมาชิกของ B ทุกๆตัวก็จะมีทั้งหมดสามคู่อันดับครับก็คือ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด สมาชิกตัวต่อไปครับก็คือสองต้องจับคู่กับสมาชิกของเซต B ทุกๆตัวจะได้คู่อันดับ สอง สาม สอง หก แล้วก็ สอง เจ็ด นำมาเขียนในรูปแบบของความสัมพันธ์ครับก็คือเซตของคู่อันดับทั้งหมดก็จะได้คำตอบของผลคูณคาร์ทีเซียนเป็น A คูณ B นั่นเองครับต่อไปเราไปดู B คูณ A ดูบ้างคราวนี้ B เป็นสมาชิกตัวหน้าครับแล้ว A เป็นสมาชิกตัวหลังสมาชิกของ B ก็จะมี สาม หก เจ็ด ถูกไหมเริ่มที่สามก่อนนะสามจะต้องจับคู่กับสมาชิกของ A ทุกๆตัวครับก็จะมีทั้งหมดสองตัวเนะจะได้เป็น สาม หนึ่ง และก็ สาม สอง ต่อไปหกเนี่ยก็จะต้องจับคู่กับสมาชิก A ทุกตัวจะได้คู่อันดับ หก หนึ่ง และก็ หก สอง และตัวสุดท้ายครับก็คือเจ็ดจะต้องจับคู่กับสมาชิก A ก็จะได้เป็นคู่อันดับ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ เจ็ด สอง อย่าลืมเด็ดขาดครับนำมาเขียนในรูปแบบของความสัมพันธ์คือเซตของคู่อันดับทั้งหมดก็จะได้คำตอบของเราในข้อนี้นั่นเองครับ เรามาดูกันอีกสักข้อหนึ่งละกันครับ คราวนี้มาดูเซตที่มีสมาชิกที่ไม่ใช่ตัวเลขกันดูบ้าง จงหา A คูณ B และ B คูณ A เมื่อกำหนดเซต A มีสมาชิกเป็น A B C และเซต B มีสมาชิกเป็น E F ครับ เริ่มจาก A คูณ B ก่อนนะ สมาชิกทุกตัวของ A จะต้องจับคู่กับสมาชิกทุกตัวของ B ครับสมาชิกตัวแรกก็คือ A ต้องจับคู่กับสมาชิกของเซต B ก็จะมีทั้งหมดสองตัวครับก็คือ E และก็ F ทำให้ได้คู่อันดับ เอ อี แล้วก็คู่อันดับ เอ เอฟ สมาชิกตัวต่อไปครับก็คือ B ต้องจับคู่กับสมาชิกของเซต B ทุกตัวนะก็จะได้คู่อันดับ บี อี และ บี เอฟ และสมาชิกตัวสุดท้ายครับก็คือ C จะได้คู่อันดับ C E และก็ C F นำมาเขียนในรูปแบบของความสัมพันธ์ครับ คือเซตที่มีสมาชิกเป็นคู่อันดับทั้งหมดเลยนะ ก็จะได้คำตอบของผลคูณคาร์ทีเซียน A คูณ B นั่นเองครับ นอกจาก A คูณ B แล้วเราทำย้อนกลับเป็น B คูณ A นะครับ คราวนี้ B จะเป็นสมาชิกตัวหน้าแล้ว A จะเป็นสมาชิกตัวหลังแทนครับ สมาชิกตัวหน้า E ต้องจับคู่กับ A B C ก็จะได้คู่อันดับ E A E B แล้วก็ E C สมาชิกตัวหน้า F จะต้องจับคู่กับ A B C ก็จะได้คู่อันดับ F A F B แล้วก็ F C นำมาเขียนในรูปแบบของความสัมพันธ์ครับ ก็คือเซตของคู่อันดับทั้งหมดนั่นเอง ก็จะได้คำตอบของผลคูณคาร์ทีเซียน B คูณ A เรียบร้อยครับ จากสองตัวอย่างนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า A คูณ B จะไม่เท่ากับ B คูณ A นะครับ เพราะฉะนั้นดูโจทย์ดีๆว่าเป็น A คูณ B หรือ B คูณ A เซตไหนเป็นตัวหน้า เซตไหนเป็นตัวหลังนะครับ ต่อไปครับเรามาสังเกตคำตอบที่ผลคูณคาร์ทีเซียนของ A คูณ B กันครับ มีจุดที่จะเสริมนิดนึงนะ เนื่องจากความสัมพันธ์คือเซตของคู่อันดับที่สมาชิกตัวหน้าจากเซต A และสมาชิกตัวหลังจากเซต B มีความเกี่ยวข้องกันบางประการถูกไหมครับ จึงอาจกล่าวได้ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นสับเซตของผลคูณคาร์ทีเซียนเนี่ยครับเป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B นั่นเอง ซึ่งเขามีบทนิยามทางคณิตศาสตร์ได้ดังนี้นะครับ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ R เป็นสับเซตของ A คูณ B นั่นเอง เช่นเดิมนะพี่ก็อยากจะฝากข้อนี้ไว้ให้เราคิดกันเล่นๆนะ เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับช่วยกันแชร์คำตอบเนาะ เอาละเดี๋ยวเรามาสรุปกันในข้อนี้นะครับ ความสัมพันธ์คือเซตของคู่อันดับ ซึ่งเกิดจากการจับคู่ระหว่าง สอง สิ่งที่มีความสัมพันธ์กันเขียนอยู่ในรูปของคู่อันดับเนาะโดยที่คู่อันดับจะประกอบมาจากสมาชิกตัวหน้าโดเมนและสมาชิกตัวหลัง range นั่นเองครับการประยุกต์ความสัมพันธ์ในเรื่องของผลคูณคาร์ทีเซียนครับผลคูณคาร์ทีเซียนของเซต A และก็เซต B คือเซตของคู่อันดับ A B โดยที่ A เป็นสมาชิกของเซต A และ B เป็นสมาชิกของเซต B ครับเราสามารถเขียนแทนในรูปของ A คูณ B นั่นเอง เรียบร้อยครับพอตามทันกันใช่ไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถคอมเมนต์บอกพี่วิดีด้านล่างได้เลยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยเนาะเพื่อนๆคนอื่นจะได้เห็นคลิปนี้มากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ถ้าน้องเป็นหนึ่งใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TUENONG ด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ตอนแรกพี่ก็คิดหนักเหมือนกันนะว่าพี่ควรจะใช้อาชีพอะไรในการอธิบายดีหมอพยาบาลครูอะไรแบบนี้มันก็เป็นอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็กเนาะแต่พอมาคิดอีกดีๆนะทำไมเด็กไทยจะต้องมีกรอบอาชีพอยู่แค่นั้นล่ะทั้งที่อาชีพจริงๆเนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยนะวิศวกรเนี่ยเป็นวิศวกรการเงินวิศวกรควอนตัมอาชีพ graphic designer YouTuber content creator มันมีเยอะมากเลยก็ไม่อยากให้ปิดกั้นอาชีพพวกนี้นะฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงให้ได้ด้วยล่ะ